สวัสดีค่ะ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ เช้ามื้อนี้ก็มาแต่เช้าจ้าพี่น้อง มาแต่เช้า เอาเวลาเฮ็ดเวียก มาไลฟ์สดเนาะ สำหรับคนบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ผ่านแล้วก็ไลฟ์สดคือเก่าจ้า แต่ว่าก็คิดฮอดหมู่ค่ะเนาะ คิดฮอดหมู่ บ่ออกมาก็คือจั่งขาดหยังอยู่ <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ทุกกำลังใจค่ะ จักหน่อยก็สิตั้งเวลาให้เจ้าของขึ้นดอกพี่น้อง ขึ้นรอบเดียวต่อวัน ขึ้นหนึ่งรอบต่อวัน